ดาราสาวคนดังพูดแล้วหลังโดนเมาส์ชอบอวดรวยมีเสี่ยคอยเลี้ยงดู เป็นนักแสดงสาวอารมณ์ดีที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับส้มเช้งสามช่าที่กว่าเธอจะเดินทางมาถึงจุดสูงสุดในชีวิตตัวของส้มเองก็ผ่านความยากลำบากมาไม่น้อยจนทำให้เธอประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ล่าสุดส้มเช้งก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ซึ่งเธอก็ได้เคลียร์ดราม่าที่มีคนมาว่าอวดรวยด้วยว่าบ้านสามสิบล้านรวยขนาดนั้นเลยเหรอคะถ้าพูดตามความเป็นจริงนะสามสิบล้านก็ไม่อยู่หรอกค่ะไม่คุยเลยที่ไหนๆก็เกลียดก็เกลียดให้สุด มันเกินไปแล้วค่ะจริงๆส้มเป็นคนไม่ได้โม้โอ้อวดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันโยงมาจากครั้งหนึ่งเราไปมูมาแล้วเราได้เราตั้งใจจะซื้อที่สิบกว่าล้านแล้วปลูกบ้านสิบกว่าล้านพอแล้วแต่พอเราได้เงินมาหนึ่งก้อนเราคิดว่ามันเป็นการลงทุนถ้างั้นเราสร้างบ้านดีๆหรูๆเลยไหมเขาบอกว่ามีเสี่ยทุ่มเงินเลี้ยงแก่แบบนี้ใครเขาจะเอาอาจารย์ส้มทำงานเยอะมากเป็นผู้หญิงทำงานจริงๆที่ทุกคนเห็นหน้าทีวีและตามสถานที่หลายที่ต้องบอกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองส้มมีงานหลายๆงานที่ได้รับผิดชอบแต่เพียงแค่ไม่ออกสื่อค่ะมีคนบอกว่าเธออวดรวยเวลาคุยด้วยต้องชะเง้อคุยกับคุณส้มก็ส้มสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะก็ต้องชะเง้อหน่อยถ้าคนที่คุยด้วยเขาต่ำกว่าเรา เขาหมั่นไส้เพราะเธออวดร่ำอวดรวยอยากถามจังเลยค่ะว่าคนนั้นใครถ้าคนรู้จักส้มจะรู้เลยว่าเป็นเด็กคนหนึ่งชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยถ่ายอวดบ้านอวดรถไม่เคยถ่ายเลยว่าฉันมีเงินเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาบอกว่าอวดร่ำอวดรวยไม่ใช่ที่มีคนมารู้สร้างบ้านหลายสิบล้านเพราะว่าเรามูและเราได้แล้วนักข่าวมาทราบ